เสียงกระดอกนะ โอ้ พอแล้ว แม่นี่แก่ตัวไปต้องไปซ่อมหูแล้วเนี่ย พูดเลยว่าหูต้องพังอ่ะนะฮะก็ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ โทษนะฮะ คือไม่ได้มาฟังริทร้องเพลงใช่ไหม คืองานนี้คือมากรี๊ดเอามันใช่ไหม ถ้ากรี๊ดมันแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านใช่ไหม ไม่ใช่นะ แม่คุณเห็นแต่ละคนเนี่ยแบบมีร้อยใส่ร้อย นะฮะเสียงมีเท่าไหร่ใส่หมดนะ คิดถึงใช่ไหม จริงๆ พูดเลยว่านี่แบบก็ไปเรียนก็เพิ่งปิดเทอมปี3มา ก็ปิดเทอมปุ๊บก็ไปรับงาน1วัน ไปภูเก็ตนู่นนะฮะภูเก็ตบินกลับมาปุ๊บไปญี่ปุ่นต่อไปเที่ยว นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่าริทคิดถึงแฟนๆชาวกรุงเทพมาก พอริทไปเที่ยวให้เสร็จก่อนแล้วริทค่อยมา ถูกไหมไม่ใช่เดี๋ยวมาก่อนแล้วค่อยไปเที่ยว ฟังไม่ขึ้น ทุกคนอาจจะงงตรรกะของริทนะฮะ ถูกไหม เอาตามริทเถอะ นะฮะก็ไปเที่ยวมาอะไรอย่างนี้นะครับเพิ่งกลับมา อะไรฮะ ของฝาก พูดเลยว่ารอบนี้ริทเตรียมตัวมาดี เดี๋ยวริทจะแจกของฝากทาง IG นะครับก็ เดี๋ยวฟังดูไม่น่าเชื่อเลยสิ แหมการจะได้แบบเจียดของจากลิฟต์ไปไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับคุณ พูดเลยว่านะครับ อะไร ไม่ได้งกนะครับเขาเรียกว่าใช้เงินเป็น เขาเรียกว่าเก็บเงินไว้เพื่ออนาคตของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันนะจ๊ะนะฮะก็วันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือคิดถึงมากนะครับไม่ได้มานานนะฮะจริงๆดูหน้าตาน่าเชื่อได้นะครับ เพราะว่า ก็ เรียนก็ค่อนข้างหนักนะครับ เวลาก็ อะไร ปวดคอ ถูก นี่ถ้าไม่ใช่แฟนคลับไม่ยอมนะ นี่ถ้าเป็นคุณลุงคุณป้าที่ไหนก็เรื่องของป้าดิ นะ ยืนตรงนั้นเนี่ยไม่ห่วงอะไรหรอกขอให้มองหน้าพี่พอ รูปที่ถ่ายไปเนี่ยช้อนจังนะ อย่าว่าเรียนรู้ไม่ทันเรียนรู้ทัน แต่นี่ก็เลือกที่จะเต้นตรงนั้น อะไรนะฮะ ถ้าเราไม่เห็น เดี๋ยวไปหาเอาในทวิตเตอร์มีแน่นอน มันแชร์ไวมากยิ่งกว่าไวรัสระบาดอีกนะฮะ พูดได้เลยนะฮะก็ ฮะ ข้างบนไม่เห็นเหรอฮะ นี่ต้องตีลังกาเต้นแล้วแหละ เดี๋ยวที่นั่ง VIP เนี่ยสลับที่กันบ้างนะ ฮะ อะไรฮะ อันนี้คือโบกมือไล่ผมว่า คือบางทีเราก็งงในสัญลักษณ์นะฮะอ่ะ ฮะ บอกว่าป้าเขาไอจีนะครับป้าได้โอ้แน่นอนสนใจป้าเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินมาข้างหน้ากันแล้ว ไม่ถนัดไงไม่ชอบแบบอยู่ห่างๆอะไรเงี้ย อ่ะนะครับ เดี๋ยวมันไปตามอารมณ์เองนะฮะ นะ จริงๆพี่รู้ ตัว ปกติดีนะครับ นะฮะก็ดีใจมากวันนี้นะครับที่ได้มาพบกับทุกคนก็คิดถึงวันนี้ก็จะพยายามแบบเอาความสุขมามอบให้กับทุกคนเต็มที่เอาความสนุกสนานมามอบให้กับทุกคนเต็มที่ทุกคนก็เต็มที่กับริทด้วยนะครับแต่เมื่อกี้ก่อนที่มาโชว์เนี่ยได้รับแจ้งมาอย่างหนึ่งว่าโอ้โหริทฮอตมากวันนี้นะครับคนมาดูริทห้างแตกอีกแล้วนะครับก็รบกวนนะครับคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยแบบ ขยับพื้นที่ให้คนเขาได้สัญจรได้เนาะเพราะตรงนี้เป็นทางเชื่อมเนาะใช่ไหมฮะที่มาเดินบ่อยแถวนี้ริทรู้นะฮะ ตรงนี้เป็นทางเชื่อมเวลาเราลงจาก BTS ถูกไหม ใช่เนี่ยแหละที่บ้านนี้มีหุ้นส่วนกับ BTS เนี่ย ขยับให้ลูกค้าเดินนิดนึงเนาะโอ้นี่เป็นหุ้นส่วนตรงนี้ด้วยนะฮะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเผื่อพื้นที่ให้กับคนสัญจรด้วยนะฮะเนาะเขาจะได้ไม่ต้องมาว่าเราเนาะอย่างนี้เนาะเนาะตัวเองเข้าใจเนาะดื่มน้ำเลย มา ไปร้องเพลงต่อไปกันดีกว่านะครับเพลงนี้ก็ ขอเอาเพลงช้ามาร้องก่อนแล้วกันก่อนที่เพลงท้ายๆจะไปสนุกกันกับเพลงเร็วนะครับเพลงนี้ก็เป็นของเพื่อนรักเองนะครับ ขึ้นใจนะจ๊ะใครร้องช่วยร้องด้วย
ฉันรู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้ จำไม่ก็ได้ ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ ไม่อยากขอที่จะขอแค่เพียงเรื่องเดียวอยากขอ แค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจเพื่อที่เป็นคนกันและกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ฉันรู้ลึกๆในใจว่าเธ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เราได้เจอ
ระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ
จะสบายก็พอ ลืมไม่ได้ ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอ แค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายนี้นะฮะช่วยกันร้องดังๆนะจ๊ะ
อยากขอ แค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจเพื่อที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้เธอ